ขอบคุณครับ พี่ก็เดินเพื่อกินนี่แหละ ที่บ้านแม่ไม่รู้ไปไหนพ่อก็ยังไม่ตื่น จอบไปซื้อเองก็ขี้เกียจอีก
แหมไม่ต้องหาข้ออ้างหรอกค่ะปกติก็มั่วนิ่มมากินบ้านนี้ตลอดไม่ใช่เหรอคะ
ใช่อิ่มจังตังเหลือครบ
แน่นอนครับ
บอลว่านักพลอยสวยมะ
ฮะ เบื่อหน้าเมียครับนะ ผมก็นึกว่าพวกน้าสองคนรักกันเพราะจิตใจนะครับเนี่ย
ไอบอล นี่แกหาว่าเมียฉันขี้เหร่แล้วไงไม่ต้องโกงต้องกินแล้วข้าวต้มปลาดอลลี่อ่ะกลับไปเลย
เอ้าก็ปกติน้าชอบมาบ่นเบื่อหน้านะพลอยให้ผมฟังบ่อยๆนี่ครับ
ไอ้บอลไปเลยไม่
เอ้า เดี๋ยวผมเอาถ้วยมาคืนนะครับ
ล้างมาด้วย
ครับ
เฮ้ย
นี่แม่เป็นไรเนี่ยอย่าบอกนะว่าเครียดเรื่องน้าคนนั้นอะ
ทำไมถึงเรียกน้า
ก็เขาดูเด็กกว่าแม่เยอะเลยอะ โอ้ยแล้วแม่จะไปอะไรกับเขาล่ะ
นี่ ไม่ต้องบอกเรื่องนี้ให้พ่อแกรู้เลยนะ แม่จะดูสิ ว่าเมื่อไหร่จะมาบอกฉันเองว่าเคยคบกับนางนั่น
น้าคนนั้นน้าไหนอะพี่ดาว
ก็เมื่อวาน เฮ้ย
คุณ วันนี้ให้ผมไปรับเด็กที่โรงเรียนไหม วันนี้ผมว่างทั้งวันเลย
ฉันจะไปเอง
ปกติก็ไล่ผมไปรับลูกๆที่โรงเรียนทุกวันอะ มีเรื่องอะไรที่โรงเรียนป่ะเนี่ย
ก็
กินข้าวเยอะๆลูกน้องจะได้โตเร็ว
ๆ อ๋อโตเร็ว
ๆถ้าฉันบอกว่าฉันจะไปเองก็หมายถึงว่าฉันจะไปเอง โอเคนะ
ตามใจ อ้าวทำไมวันนี้กลับมาเร็วอ่ะ
ก็วันนี้โรงเรียนแดนมันเลิกเร็วอะแล้วฉันว่างพอดีก็เลยไปรับลูกมาก่อน นี่ แล้วคอลลาเจนที่ฉันวางไว้ให้คุณกินตรงหัวเตียงเนี่ยคุณกินหมดหรือยัง
ก็นี่ไงกินอยู่นี่ไง กินไป10 ลังก็ไม่ได้ดีขึ้นหรอก
คุณผู้ชายคะมีคนมาหาค่ะ
ใคร
เขาบอกว่าเป็นเพื่อนเก่าอะค่ะ
เพื่อนเก่า
เธอมาทำไมอ่ะ
อ๋อ พอดีปิ่นเจอคุณครูของน้องแดค่ะ บอกว่าน้องแดลืมสมุดการบ้าน ปิ่นก็เลยอาสา เอามาให้ค่ะ
ปิ่น จำเกือบไม่ได้อะ
อ๋อเรารู้จักกันด้วยเหรอคะ
ไม่รู้จัก
อ้าว เป็นนี่โอ้โหไม่ได้เจอกันนานเป็นไงสบายดีไหม
สบายดีค่ะ นี่ลูกชายคุณอีกคนเหรอคะ อุ้ยนี่แสดงว่าคุณเล่าเรื่องที่เราเป็นแฟนเก่ากันให้เขาฟังด้วยเหรอคะ น่ารักจริงๆ
เล่าให้ฟังทุกคนน่ะยกเว้นเมีย
อุ๊ย คุณพ่อคะ คุณพ่อ คุณพ่อคะสวัสดีค่ะ ปิ่นค่ะคุณพ่อ
ฮะ
จำปิ่นได้ไหมคะ
โอ้ยไอ้นี่นี่
คุณพ่อสงสัยจะจำปิ่นไม่ได้ แก่ไปเยอะนะคะ
ถ้าเสร็จธุระแล้วอะ ก็กลับไปได้ละ
เราไม่ได้เจอตั้งนานน่ะ คุยกันหน่อยไม่ได้เหรอคะ
ได้สิ
ใครอะปู่
ฮะ
ใครอะ
ฮะ
ใครโอ้ยโอ้โหออกสิ ผมถามว่าใครอะ
แฟนเก่าพ่อแกไง
ฮะ
ไม่ต้องหาแล้วเขายืนอยู่นี่แล้ว
พ่อดี
พ่อสวัสดีค่ะ
ตัวติดกันตลอดเลยนะสองคนเนี้ย วันนี้จะมาเตียวให้กอบมันอีกสิ
ใช่ค่ะพ่อ
เหนื่อยหน่อยนะ ไอ้กอบสมองมันช้ามาก
แหมก็ได้พ่อนี่แหละ
โอ้ยได้พ่อนี่แหละ
หมูอ้วนหมูอ้วน
กินอะไรกันก่อนนะพอทำกับข้าวใกล้จะเสร็จแล้ว
พ่อมีอะไรให้ปิ่นช่วยไหมคะ
เอองั้นมาช่วยพ่อหั่นผักเลยสิ
ได้ค่ะ ได้ค่ะเชฟ
น่ารักกันน้องกันนี่ แหมที่พ่อเราไม่เคยป้อนขนมให้เลยนะ จะทำอะไรก็เกรงใจกันบ้าง
พ่อแก่แล้วกินผัก
มันแดงมันสุกแล้วคงจะหวานทุยอันนั้นพริก กินไม่ได้ไงก็เผ็ดหูดับ ทุกคน ตอนนี้แฟนเก่าพ่อมาที่บ้านเรา
จริงดิ แล้วเขามาทำไมอ่ะพี่ดุ่ม
ก็นั่นสิเขามาทำไมอ้าว นี่แกก็อยากรู้เหมือนกันเหรอ อ้าวแล้วพี่ดาวไม่อยากรู้เหรอ
เขาคงมาเยี่ยมพ่อเหมือนกันมั้ง
แต่ดูแม่ ไม่ปลื้มเลยนะ
ผู้หญิงก็อย่างนี้ละน้อง มักจะไม่ค่อยพอใจว่าแฟนเก่าหรือแฟนใหม่ดูดีกับตัวเองพี่เองก็เคยเจอนะ แฟนเก่ากับแฟนใหม่มาเจอกันปุ๊บ